สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง OHMSHOWstudio นะครับ วันนี้จะมารีวิวเป็นหูฟังอีกแล้ว เป็นหูฟัง in-ear นะครับ เป็น SMALLTALK นะครับ อันนี้ก็เป็น thank you card ด้วยนะครับ asaki นะครับของ asaki ครับ มี thank you card มาให้ด้วยนะครับ add ไลน์กับ Facebook เข้าไปได้นะครับผม มาลองดูหน่อยเห็นตัวนี้นะครับ เขาชมกันว่าเสียงดีมากนะผมก็เลยเอ๊ะประมาณ100ไม่เกิน150อ่ะ เลยลองเอามาดูหน่อยนะครับ ลองจับมาดูหน่อยนี่ คือแบรนด์พวกนี้เราน่าจะคุ้นตากันนะ เพราะว่าบางทีมันก็มีขายอยู่ในร้านสะดวกซื้อด้วยนะครับ นี่เสียงดีเบสแน่น ไมค์ชัดนะครับ สินค้ารับประกัน 1 ปีนะครับผมใช้ได้ทั้ง iOS และ Android นะเขาบอกว่าตัวไมโครโฟนนะครับใช้ได้ทั้ง iOS และ Android มีจุกยางมาให้ 3 คู่นะครับผมเลือกเปลี่ยนได้ แล้วก็มีคลิปหนีบสายหูฟังนะครับ ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีบอกอยู่ตรงนี้นะ มีการใช้งานอยู่นะว่ากด 1 ครั้งรับสาย กด 1 ครั้ง play pause อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็กด 2 ครั้งเล่นเพลง next นะครับ กด 3 ครั้งเล่นเพลงย้อนหลังนะครับผมความใช้งานทั่วไปมีเรื่องความถี่อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ก็ลองมาอ่านดูกันนะครับผมใครสนใจนะ ตรงนี้ก็เป็นความถี่ทั่วไปนะครับ 20 เฮิร์ตซ์ถึง 20,000 เฮิร์ตซ์นะครับผมสายนะครับได้ประมาณ1.20 เมตรนะความยาวสายนะครับ คุณสมบัติของ Mic Sensitivity นะครับ ค่าความไวลบ 42 ค่าความไวของไมโครโฟนนะครับ ประมาณนี้แหละก็มันก็เป็นสเปคของไมโครโฟนทั่วไป เราต้องมาลองฟังดูนะ ตรงนี้เป็นรุ่นนะครับ AK6030MP นั่นเองนะครับ แพ็กเกจก็ประมาณนี้ดูแพ็กเกจกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับ ทำไมถึงเลือกรุ่นนี้นะก็เพราะว่ามันมีดีไซน์นะครับ คือมันเวลาตอนเข้าไปเลือกในร้านออนไลน์เนี่ย มันจะมีเยอะมากเลยนะ ราคาไม่ถึง100ก็มีนะครับ ราคาไม่ถึง100ก็มี ทีนี้ก็มันขึ้นอยู่กับดีไซน์ของตัวหูฟัง แล้วก็ตัว ตรง small ตรงนี้ตรงไมโครโฟน แล้วก็ตรงชุด control เขาที่สายอ่ะ ก็แล้วแต่ชอบแล้วกันนะแล้วแต่เลือกเอานะครับ อย่างตัวนี้มันประมาณ100กว่าบาทประมาณแบบประมาณ150อ่ะ140กว่าบาทอะไรเงี้ยโหนี่ข้างหลังนี่เป็นสีเงินเงินอย่างนี้มาให้เลยนะครับตัวทางด้านหลัง ชุดเซ็ตหูฟังตรงนี้มีโอ้โหมีลูกเล่นด้วยก็คือตรงไซส์กลางนี้นะครับ จุกยางไซส์กลางเป็นสีเทานะครับ จุดเล็กก็เป็นสีดำจุดใหญ่ก็เป็นสีดำครับ แล้วก็ตัวที่ก็แถมติดมาให้กับตัวหูฟังเลยจะเป็นใสๆนะครับ ไม่ได้เป็นสีอะไรเลยเป็นออกแบบใสๆหน่อยนึงเป็นเทาๆใสๆนะครับหน้าตาก็เป็นประมาณแบบนี้นะครับ เป็นสายแบนนะครับ ทุกคนเป็นสายแบน อ๋อนี่มีตัวล็อกสายแบบนี้นะครับผมแล้วก็มี นี่ตรงจุด small talk ตรงนี้นะครับ ที่รับสายวางสายตรงนี้นะครับ ตัวรูข้างหลังนี้เป็นไมโครโฟนนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีไอ้นั่นนี่หว่าอ๋อนี่มีข้างหลังตรงนี้มีนี่ครับ เพิ่งเห็นเนี่ยที่หนีบสายตรงนี้ มีที่หนีบสายมาให้ เอาไว้หนีบสายมันนะครับ ก็คือวิธีการใช้งานก็คือเนี่ยเอาสายเข้าไปในนี้นะครับแล้วก็เอาไว้ล็อกหนีบ ถ้าเรารู้สึกว่าอยากจะเก็บสายให้มันเรียบร้อย ถ้าใครไม่ใช้ก็ถอดเก็บเอาไว้นะครับเอาไปใช้กับ ตัวอื่นก็ได้ นี่นะครับเอาสายเข้าไปข้างในนี้ แค่นี้เองนะครับ แล้วมันหมุนได้ไงตัวสายเนี่ยมันหมุนได้มันก็สะดวกดีนะครับเอาไว้หนีบ มันก็แค่รับสายวางสายเฉยๆนะมันไม่มีปุ่มบวกปุ่มลบนะครับผม ไม่มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะเพิ่มเสียงลดเสียงต้องไปเพิ่มที่โทรศัพท์เอานะครับน่าจะเอาไว้วางสายรับสายเฉยๆนะครับ แต่ว่าแล้วก็น่าจะ control เพลงได้นะครับกด2ครั้ง3ครั้งเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับมาดู detail งานของเขานะครับคือชิ้นเนี้ยคืองานดูดีมากเลยนะครับ สวยมากอ่ะคือที่หูตรงนี้จะมีบอกอยู่นะครับว่าเป็น R หรือ L นะครับเป็น R หรือ L เดี๋ยวดูนะเห็นไหมจะมีบอกอยู่นะครับว่า R หรือ L นะครับ asaki ตัวนี้นะครับ R หรือ L นะครับแล้วส่วนของชุด control นะครับจะอยู่ทางด้าน L นะชุด control อยู่ทางด้านซ้ายนะครับซึ่งมันก็จะมีรูปไมโครโฟนกับ วางหูรับสายแบบนี้แต่ว่านะครับไม่มี volume นะตัวนี้ไม่มี control volume นะครับ รับสายวางสายแล้วก็ control เพลงได้อย่างเดียวเล่นเพลงถัดไปกับเล่นเพลงก่อนหน้าได้นะครับ control ได้ไมโครโฟนอยู่ตรงนี้นะครับในส่วนของสายจะเป็นสายแบนนะครับ2สีนะครับก็เข้าใจทำดีเป็นสายแบน2สีเห็นไหมด้านท้องด้านหลังก็เป็นสีหนึ่งนะครับแล้วก็ อีกด้านนี้เป็นสีดำนะครับด้านทางด้านหลังหูฟังตรงนี้เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ด้านใต้ท้องเป็นสีขาวเป็นสีอ่อนนะครับเห็นไหมแจ็คก็เป็น TRRS นะครับใช้กับ หูฟังเขาบอกว่าใช้ได้ทั้งกับทั้ง Android แล้วก็ทั้ง iOS เลยนะครับจุดที่แยกสายนะครับอยู่ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับทำมาดีนะครับคือวัสดุคุณภาพเวลาจับเวลามองเนี่ยโอเคเลยว่า ไม่ได้ก้องแก๊งนะครับไม่ได้ใช้แบบก้องแก๊งนะครับตัวหนีบ สายเอาไว้หนีบกับปกเสื้อหนีบกับตัวเสื้อเรานะครับหนีบกับคอเสื้อก็จะเป็นแบบนี้ นะครับไว้สำหรับนี่ไงแบบไมโครโฟนอะไรเงี้ยเราต้องการให้มันเข้าขึ้นมาใกล้ปากหน่อยก็ใช้ตัวนี้หนีบได้แล้วก็หนีบไว้จริงแล้วก็หนีบไว้กับ ตรงข้างซ้ายนะหนีบไว้กับตรงชุด control ตรงเงี้ยเอาไว้หนีบไว้ใกล้กับ ตัวชุด control ไมค์นะครับเดี๋ยวจะลองฟังเพลงกับลอง control เพลงให้ดูนะครับ เสียบกับสายก่อนเลยเวลาเสียบมาแล้วเนี่ยปุ๊บมันควรจะต้องขึ้นแบบนี้นะขึ้นเป็นรูปปากพูดหูฟังแบบนี้นะคือเป็นหูฟังแล้วก็มีไมค์ด้วยนะครับ ถึงจะแสดงว่าใช้ไมโครโฟนได้นั่นเองนะครับ เปิดสุดเลยเดี๋ยวผมลองฟังเพลงลองฟังเสียงให้ดูก่อนนะว่าแบบเสียงเป็นไงบ้างนะครับ นี่เสียงมาแล้ว โหเสียงดีว่ะเสียงดีเสียงดีอยู่ใช้ได้เลยนะครับเบสเบิร์ด เสียงใสก็ดีอ่ะนะครับโหผมชอบเสียงใสแบบนี้มากเลยผมชอบเสียงใสแบบนี้มากเลยนะครับเสียงใสนะครับแล้วก็เสียงเบสก็หึมนุ่มดีมากเลยนะครับแล้วก็เสียงใสก็ชัดใสดีมากเลยนะครับ โหชอบหูฟังเสียงแบบนี้มากเลยนะครับโหตัวนี้นะครับ asaki นี่ จอที่ไมค์ให้ฟังเลยนะครับเสียงดีมาก อันนี้คือมันแล้วแต่คนชอบนะคือผมมันชอบเสียงแบบนี้คือเสียงใสกับเสียงเบสกระหึ่มนะครับถ้าเป็นปรับ Equalizer ก็จะเป็นรูปตัว V แบบนี้เลยถ้าเป็นปรับ Equalizer นะมันก็จะเป็นแบบ curve ตรงเบสจะไม่สูงมากนะครับแล้วก็จะเป็นเสียงแหลมเสียงสูงก็จะขึ้นไปอย่างนี้เลยประมาณนั้นน่ะเฮ้ยเสียงดีอยู่นะครับเสียงดีทีเดียวใช้ได้เลยเว้ยคุ้มหน่อยนะครับ100 กว่าบาทนะ100ไม่เกิน150นะครับตัวนี้ใช้ได้นะครับเดี๋ยวเราลองมา control เพลงกันดูนะครับตัวนี้นะครับก็อันนี้คือกดทีหนึ่งจะ play ใช่ไหมนะครับ กดทีหนึ่ง play pause กดทีหนึ่งหยุดนะครับ กด2ครั้งเล่นเพลงถัดไปนะครับ1 2ล็อกเกอร์นี่เห็นเล่นเพลงถัดไปเห็นไหมกด3ครั้งนะครับเล่นเพลงที่เล่นไปแล้วนะครับ1 2 3นะครับนี่เห็นไหมเล่นเพลงที่เล่นไปแล้วนี่นะครับแล้วก็คือชุด control ก็ control ได้แค่นี้นะครับไม่มี volume นะครับผมโอ้ยแต่คุ้มว่ะแต่แบบเสียงดีเฮ้ยเสียงดีจริงๆ เบสเสียงเบสเสียงใสนี่คือชัดมากเลยแล้วเบสนุ่มนะครับเบสไม่กระแทกเลยเบสนุ่มเสียงใสก็ใสเพราะไม่ได้ใสน่ารำคาญนะครับ ใช้ได้ใช้ได้นะครับสำหรับคนที่ชอบใสนะครับ ชอบเสียงใสแจ๊กแจ๊กเลยเสียงแจ๊กใสๆเลยนะครับแล้วก็เบสกำลังดีกระหึ่มด้วยถึงขั้นแบบกระหึ่มอ่ะได้นะครับเดี๋ยวไปลองเสียงไมโครโฟนกันนะครับ
นะครับเดี๋ยวจะมาลองเสียงไมโครโฟนของไมค์ตัวนี้นะครับไมค์ตัวนี้อันนี้เดี๋ยวผมเกาไมค์ให้ดูนะ นี่นะครับเป็นรับ ใช้ไมโครโฟนตัวนี้อยู่นะครับเนี่ยเคาะไมค์เกาไมค์ให้ดูเห็นไหมนะครับ
ทดสอบนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ทดสอบไมโครโฟนนะครับของ หูฟังนะครับ asaki รุ่น AK6030MP นั่นเองนะครับใช้ได้นะครับเสียงไมค์ชัดดีนะครับแล้วก็เสียงหูฟังก็เสียงดีเบสแน่นมากเลยนะครับโหคือหูฟังอ่ะเสียงดีมากเลยนะชอบมากๆนะครับโอเคเลยผ่านนะครับเบสนุ่มแล้วก็เสียงแจ็คเสียงใสนี่ชัดดีมากเลยนะครับ asaki ตัวนี้นะครับแล้วก็ดีไซน์สวยนะครับเป็นดำแล้วก็เป็นทรงประมาณแบบนี้นะครับ ดีไซน์สวยสายแบนนะครับ2สีนะครับอันนี้แล้วเนี่ยก็ที่ฟังอยู่นี่ก็คือเสียงไมโครโฟนนะครับจากหูฟังของเขานั่นเองนะครับเดี๋ยวเกามาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่เกามาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ไมค์ตัวนี้นะครับผม1 2 3นะครับ4 5 6 7 8 9 0 ทดสอบครับผมโอเคนะครับก็มาฝากไว้แล้วกันนะครับหูฟังตัวนี้นะครับเป็น SMALLTALK นะครับเสียงดีมากๆเลยใช้ได้ทั้ง iPhone ทั้ง Android เลยนะครับใช้ได้ทั้ง iOS ทั้ง Android เลยนะครับลองทดสอบฟังเสียงให้ดูแล้วเสียงดีโอเคจริงๆนะครับใครที่ชอบเสียงใสเสียงเบสเนี่ยนะครับเต็มๆเลยนะครับมาชัดมากเลยเสียงเพราะอ่ะคือเสียงมันไม่น่ารำคาญเนี่ย เสียงแบบรู้เลยว่าของดีนะครับเสียงดีเสียงเบสชัดแน่นนะครับเสียงใสก็ชัดมากเลยที่สำคัญนะครับเสียงไมโครโฟนเมื่อกี้ลอง test ได้ดูแล้วนะครับโอ้โหเสียงไมค์ดีมากเลยเสียงไมค์แบบชัดใสมากเลยมันไม่ได้ชัดธรรมดานะมันชัดแล้วก็เสียงมันใสดีเหมือนไมค์คุณภาพดีๆเลยนะครับผมใช้ได้นะครับราคาไม่เกิน150นะครับอย่าลืมนะครับตัวนี้นะครับเป็น asaki รุ่นนะครับ AK6030MP นะครับใครกำลังมองเลือกอยู่นะบางทีไปเอาตัวหนึ่งไม่ถึง100อ่ะแหมผมอยากให้กัดฟันอีกสักนิดหนึ่งมาใช้ตัวนี้นะครับในเรื่องของก็จะมีข้อตินิดนึงข้อพิจารณานิดเดียวก็คือในเรื่องของ volume นะครับที่มันปรับ volume ไม่ได้นะครับมันได้แค่วางสายรับสายแล้วก็ control เพลงนะครับ control เพลงเท่านั้นเองนะใครที่คิดว่าไม่ชอบก็ลองดูรุ่นอื่นแล้วกันนะแต่ใครที่คิดว่าเฮ้ยโอเคไม่ได้ใช้อยู่แล้วไม่ได้ใช้เรื่องของเพิ่มเสียงลดเสียงด้วยตัวนี้อยู่แล้วทุกคนใช้ด้วยโทรศัพท์อยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับก็จัดได้เลยตัวนี้เสียงดีคุณภาพเสียงนี้ผม confirm เลยว่าเสียงดีทีเดียวนะครับแล้วเสียงไมค์ก็ชัดดีมากเลยนะครับลองให้ดูไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับโอเคนะครับก็ฝากไว้แล้วกันนะตัวนี้นะครับผมใครสนใจเดี๋ยวก็แปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับขอบพระคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ